อยู่กับปัญหาสิ่งแวดล้อมกันต่อนะคะ คราวนี้ขยับมาที่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากพี่บอยค่ะ
ค่ะ
ครับไปที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีน้ำที่ใช้ปลูกข้าวและทำพืชผลทางการเกษตรเนี่ยใช้การไม่ได้เป็นสีลักษณะสีสนิมสีส้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมาจากโรงงานด้านบนหรือไม่ติดตามเรื่องนี้กันครับ
น้ำเยอะ น้ำมันมาเยอะ
น้ำมามันเป็นสีไงมาเลยครับเวลา
มันก็น้ำฝนนี่แหละฝนตกมันถึงจะมาวัดค่า pH น้ำก็เลยรู้ว่าน้ำเราเป็นกรด ตอนที่ฝนตกเราไม่รู้
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามให้ตรวจสอบเพิ่มเติมจากที่เคยลงพื้นที่ไปเมื่อปีที่แล้วถึงความผิดปกติของน้ำในนาข้าวและบ่อน้ำทำการเกษตรที่อยู่ติดกับโรงงานรีไซเคิลเวลาสุดผลกระทบได้ขยายวงกว้างจากเดิมพี่สราวุธเล่าให้ฟังว่าทั้งนาบัวและแปลงพืชผักแห้งตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ชัดเจนว่ามันมาจาก ข้างบน น้ำหลากมาจากทางโรงงาน ถ้ามันหลุดจากผมไปถ้าปีนี้น้ำหลากมาอีกก็น่าจะหลุดเข้าหมู่บ้านนี่แหละ ใช่เพราะว่ามันเป็นลำรางเดียวกัน
ชาวบ้านพาสำรวจไล่ตามน้ำขึ้นไปพื้นที่ความเสียหายยิ่งชัดเจนสระน้ำของชาวบ้านใช้การไม่ได้
หัวมันจะซึมลงนู่นไง
แต่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะน้ำตรงนี้
ครับไม่ใช้
วัวก็ แท้งเหรอ
แท้งต้นเรือนแท้งไปตัว เนี่ยก็ตัดไม่ได้ก็ไม่รู้เอ๊ะพอมาพอดีนะเวลาวุฒิมาวัดโอ้นี่ก็ว่าน้ำมันเกิดแต่ตรงนี้เอง
ชาวบ้านทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ช่วยพิสูจน์ข้อเท็จจริงพร้อมกับแนบเอกสารผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำเบื้องต้นด้วยล่าสุดสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 13 ชลบุรีตรวจวัดคุณภาพน้ำมีค่า pH 2.81 ถึง 5.82 มีค่าความเป็นกรดจริงแต่ไม่พบร่องรอยของการระบายน้ำออกจากโรงงานจึงได้สุ่มตรวจคุณภาพสิ่งแวดล้อมภายนอกโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดเก็บตัวอย่างน้ำในบ่อบำบัดและจะประสานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาตรวจสอบเส้นทางน้ำเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ จากที่เราเคยไปมาหลายๆกรณีนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยคือทำได้คือการพิสูจน์เส้นทางน้ำใต้ดินว่าเส้นทางน้ำใต้ดินเนี่ยมันชัดเจนมาจากตรงไหนบ้างสาเหตุนี้นะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะพี่บอย
โดยทั่วไปก็นานนะน้องชมพู่นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะเร่งรัดแค่ไหนด้วยนะ
ค่ะงั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ